หอมบักนาวขึ้นดังหวนหวน
แกะอีปูใส่เลย
อีปูเหรอทีนี้ อีปูนะคะโอ้ย หอมตำดังโลดบอกเลยว่าเลิศ ยั่ว
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC เมรี่เทยฮามาแล้วนะคะ สวัสดีนะเจ้าค่ะ พี่น้องคะวันนี้นะคะเมรี่ก็กลับมาอยู่บ้านพี่น้องคะกลับมาอยู่บ้านน่าจะประมาณ1อาทิตย์นะคะ บ้านนี่ก็เลยมีความคือเห็นข้างหลังเห็นป่าโอ้ยเบิร์นป่าดอกเห็นสวนเห็นดอกไม้สวยๆก็เลยว่า จะมาตำส้มตำพี่น้องคะว่าไม่ยังเฮ็ดกับตำแม่นตำหุ่งไงล่ะกิน ตำส้มตำอันบ้านกสิอยู่ใกล้ทางกสิหนทางรถกสิย่างไกลขี่ไกลไปไกลมาวันนี้เราจะตำส้มตำนะคะ ใส่น้องปูดองตำกสิตำกินบ่หลายดอกพี่น้องคะก็กินอันตำหลายๆก็เสียดายบอกฮวงตำพ่อกินนะคะ ก็จะมีปูดองปูดองของคุณป้านะคะ หลานเอามาให้แล้วก็มีขนมจีนขนมจีน นี่ ลูกชิ้นแล้วก็จะมีกับแกล้มนิดๆหน่อยๆนะคะ พี่น้องคะแล้วก็มีแนวกิน แนวกินก็คือ อันนี้คืออย่างเวีย
ซุปบักหมี่
ซุปบักหมี่หลักกับผักนานาชนิดนะคะพี่น้องคะเดี๋ยวโอเคเมรี่จะลงมือตำส้มตำแล้วพี่น้องคะ กินเผ็ดหลายบ่ได้แสบปากกะสิใส่พอดีแล้วบักพริก ใส่เบิดอยู่บ่พี่
ใส่โลด
ใส่เบิดโลดเนาะ อึบ โขลกพริกนิดนึงก่อนนะคะ เพราะได้เป็นแม่ค้าได้บอส่งขึ้นแม่ค้าบอ ทรงเหมือนอุ้ย ทรงเหมือนแม่ค้าแม่ค้า มาใส่โดด คือเจตำบักหุ่งบอ โขลกพริกให้แหลกๆก่อนนะคะ มาแต่บักฮุงกินแรงพี่น้องคะตอนนี้ก็ประมาณ 4-5 โมงเย็นแล้วประจักกำลังสีค่ำแล้ว มาหาตำบักฮุงกินคืดอยาก มะเขือเทศลงไปนะคะ มะเขือเทศ
ไล่แหน่แมงวัน
อุ้ย บักกอก แล้วเหี่ยวคือหำพระแท้ แล้วก็น้องนาวนะคะ น้องนาวมะนาวร่อนก่อนให้มันมีน้ำ ร่อนให้มันมีน้ำ บาดลงไป อุ้ยบักนาวเป็นตะน้ำไหลแห้งเลย หลด มะนาวเรียบร้อยแล้วนะคะ ผงนัวไว้ใส่น้ำกลน ปลาร้านิดนึง น้ำปลา แล้วก็สุดท้าย ผงนัว โอ้ เหี่ยมือ ใส่หน่อยแซบหน่อยใส่หลายแซบหลายเพิ่นว่า ก็ยัวยัวนะคะ ใส่หน่อยแซบหน่อยเด้อแม่ใส่หลายแซบหลาย มันคือว่าเป็นน้ำเป็นหยัง
เอาปลาแดกใส่
ปลาแดกบ่
เอาปลาแดกใส่ อย่าเอาน้ำปลา
มันจังนัวบ่จังนัวแซ่บบ่
แม่น
มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งคนน้ำ หอมบักนาวขึ้นดังหวนหวน
แกะอีปูใส่เลย
อีปูเหรอทีนี้ อีปูนะคะโอ้ย หอมตำดังโลดบอกเลยว่าเลิศ ยั่ว ใส่เบิดเลยบ่
ใส่โลด
ปาด
มันจั่งคัก
อีปูคือหลายแท้
เออนั่นแหล้ว
แล้วอีกตัวหนึ่ง เลิศโขกจังหน่อยบ่
บ่ต้องเฮ็ดให้มัน พอแล้ว
แล้วก็สุดท้าย เขาบ่เน้นอันนี้ได้พี่น้องเพราะว่ามีกับแกล้มอยู่ เส้นมะละกอลงไปเลยทีนี้ ยั่วบะนี่ ปาด น้ำลายแตกโลด ตำแบบบ้านๆนะตำแบบบ้านๆเรานะคะ
อื้อหือ แบบแซ่บแซ่บ
บอกเลยว่ายั่วแห้ง ซีมอยู่บ่พี่
ซิม
ซีมก่อน
บ่นัวหยัง
มันขาดหยังวะขาดน้ำตาลบ่ใช่อยู่บ่
มักน้ำตาลก็น้ำตาลหน่อยหนึ่ง
บ่ใส่น้ำตาลบ่ เลือดอะไรล่ะสัน
เอาปลาแดกใส่อีก คันสิเอาข้าวปุ้นใส่
ปลาแดกสิอีกบ่ ย่านบ่นัวสะอันมือกล้องกับย่านบ่นัว อันนี้เอาลงเลยบอหรือว่าจะเอากินแก้ม
เอาลงเลย
เอาลงเลยเนาะ
เอาลงข้างก็ได้
บอกคนซะก่อนจันมันจังเข่ารสนัวเนาะ
จืดแล้วตำบักหุ่งเจ้า
นิดนึง
เออ
เลิศ มึงเจ้าหล่ะพี่น้อง มาเบิ่งตอนเทพอ่ะ ดูนะคะ อย่าน้ำลายแตกนะ เออ เลิศมาก
เสียงครกก็กินขาดแล้ว
เบิ่งเจ้าหล่ะ นี่ฟังแต่เสียงโคกโลดแซ่บบ่แซ่บ แซ่บบ่แซ่บฟังแต่เสียงโคกนะคะ
ปิดบ่
เอาไว้ข้างล่างก่อน เดี๋ยวจัดพอบก่อน ก็จะมีลูกชิ้นนะคะ เอาลงข่างกันเลยมันจะเป็น ยั่วๆ แล้วก็ เนี่ย เอ้ย เป๊ปปิดถนนให้ในหน้าจะเข้า รถไก่ดีๆเด้อ โอ้ยรถเหรอพี่น้อง นี่ คันว่าพ่อกับปุ่นกับสิเอาลงอีกมาซิมบัดเนี่ย มิลลี่ขอชิมก่อนนะ ขอนั่งตั้งใจกิน เอาเฮีย
ฮะ
ใจเฮีย
7 นาที 7 นาที
มาให้มันเกินไป โอ้ยโอ้ย มาอยู่อ่ะ มาซูมเบอร์อันนี้ก็จะเป็นอย่างก่อน
ซุปบักหมี่
ซุปบักหมี่แล้วก็บรรดาผักก็จะมีนะคะมีแตงกวา ใบหอมบอกเกินใบหอมอันใบเอียงกันนี่
ผักกาดหิน
ผักกาดเฮียน ละกะเอียงก่อ
บักลิ้นไหม้
บากดินไม้ลวกผักแล้วก็น้องถินนะคะ อันนี้เอียงผักกระแยงบอก
ผักขะแยง
ผักกระแยงผักติว
ผักเมก
ผักเมก แล้วก็ลูกชิ้นนะคะมายั่วพี่น้องมา ยั่วมากเลย ตามแล้วกินผู้เดียวคือสิบ่ได้กินหลายดอกพี่น้องค่ะกินเพราะซิมให้เบิ่ง มันรส ดีดใช้ตาเลยเนาะ อย่างนี้เลย
มีแต่ผู้นั่งแนมเบิ่ง
มันขังนัง
แปด
ร่อยแห้งด้วยผู้ใหญ่แบบ
จำแหน่ซุปบัก
มาด้วยพี่น้อง
คุยซุปบักหมี่นะ
มากินกับเมรี่นะ
ไล่แหน่แมงวัน
รสมากนะน้องหายั่ว นี่ตำบักหุ่งซุปบักมี่อะ แซ่บ รสแห้ง ไปหากินแล้วพี่น้อง ใครอยากก็ไปหาให้กินเอา มันละเอียด จ้าซุปบักมี่บ่ได้กินโดนอะ แซ่บแซ่บ ซุปบักมี่ป้าเฮ็ดแซ่บแห้ง ตุ้ยเป็นตุ้ย ใครเบิ่งคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเมรี่เทยฮามาแล้วด้วยนะพี่น้องคะ อยากจะไปหาเฮ็ดกิน
พอดี
เดี๋ยวเมรี่ขอลงไว้นี่ก่อน ขอกินแบบเต็มที่ก่อนนะคะพี่น้องค่ะ ไปแล้ว ไปหาเฮ็ดกิน สวัสดีค่ะ